สังมันสังสังสารวัฏมันมันหลงเกาะมันหลงเกาะหลงยึดไงมันแล้วแล้วไปช้ามาก
มันไม่ทันหลวงพ่อมัน
ไม่ทัน เอออนิจจังนี่มันตลอดเวลาเลยมันทิ้งตลอดเวลาอนิจจังทิ้งอนิจจังเองอนิจจังทิ้งอนิจจังเองอนิจจังทิ้งอนิจจังเองเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนเองเปลี่ยนทิ้งทิ้งปรับทิ้งปรับเองอยู่นั่นตลอดเวลาเลยไง
ครับ
มันแล้วแล้วไปในสภาพมันเองตลอดเวลาเลย นี่มันหลงไปแอบเกาะแอบยึดจนแล้วแล้วไปไม่ทันอนิจจังเลย <laughs> เอออนิจจังนี่มันแล้วแล้วไปทุกขณะเลยที่ยิบเลยทุกขณะเลยทุกขณะเลยอ่ะเออมัน แต่คุณแล้วแล้วไปไม่ทันอนิจจัง
อืม
ช้ามากเลยมัวแต่ไปคาเกาะอยู่มันช้ามากเลย แต่นั้นก็ต้องสรุปตามท่านดีๆว่าเออไม่มันก็ทั้งไม่เองกันเรื่อยๆแล้วมันจะไปล้างตัวคอยเกาะให้ให้เอง
อืม
ไม่เกี่ยวมันก็ทั้งไม่เกี่ยวเองกันเรื่อยๆ จะล้างตัวคอยเกาะเองทุกอย่างมันไปเป็นสิ่งสมมติขึ้นมาหมดเนี่ยไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะวินัย ไม่ว่าจะข้อวัดปฏิบัติไปหลงอุปโลกขึ้นเองมันสิ่งสมมติสิ่งอุปโลกอะ ไม่ใช่เอาอุปโลกมายึดไม่ใช่เอาสมมติมายึดมันไม่ใช่ ขนาดไม่ยังไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยอ่ะแล้วจะยังไงแล้วอืม ขนาดว่างเองก็ยังไม่ใช่ว่างเลยอ่ะ
ครับ
ขนาดว่างก็ยังไม่ใช่ว่างเองเลยอ่ะอืม คุณไปหลงใช่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ ขนาดไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันก็ทั้งไม่ใช่เองอ่ะ
ล้างบัญญัติทุกอย่าง
อืมล้างล้างเลย คือมันอยู่ที่เอามาหลงยึดเอาไปหลงติดไง อุปโลกมามายึดอุปโลกมาติดมันก็เลยหลง แต่จบสักที มาสรุปจบกันสักทีสังสารวัฏ จบกันเป็นรุ่นๆไป ฟังเมื่อเช้าทบทวนบ่อยๆเลยเปิดเข้าไป ภาคที่ภาคหยาบไปเลยฟัง เมื่อเช้าก็ซ้อหมดอะไรมันเกาะนั่นเกาะนี่อะไร ซ้อไว้เยอะแล้ว เกาะนิ่งเกาะเฉยเกาะธรรมดาเกาะดูเกาะรู้เกาะเห็นอย่างเงี้ย ประโยคนี้มันเป็นประโยชน์การตรัสรู้นั่นแหละ ไม่มันกระทั่งไม่เองกันเรื่อยๆแล้วมันจะล้างตัวเกาะให้
ครับ
ล้างตัวเขายึดเคยเกาะให้ นุสติในการตัด
ครับมันจะเป็นกำลังใช่ไหมครับหลวงพ่อจริงๆเรา
อืมถูกแล้วทุกครั้งเลย
ไปย้ำเรื่องนู้นเรื่องนี้ครับมันไม่มีกำลัง
มันก็เลยเหมือนก็หมดแรงไปเรื่อย
ครับ
ๆนุสติในการตัดนุสติแห่งการตัด ไปเรื่อยๆครับ ไม่ไม่กระทั่งไม่เองไม่ไม่กระทั่งไม่เองไม่ไม่กระทั่งไม่เองนุสติแห่งการตัดเรื่อยๆเข้ามันจะมีกำลัง
ครับ
ขึ้นเอง ที่มันดูเหมือนจะไม่มีกำลังเพราะเราไปเสวยมัน
ครับ แล้วแล้วไปช้า
อันนี้จังไม่ทันอันนี้จังเลย
<laughs>
อันนี้จังมันตลอดเวลาเลยไง
ครับ
<laughs> เหมือนกับเราไปคาตัวตั้งกันเนี่ยไปคาตัวตั้งไปคาตัวต้องอะไรงุ่มง่ามเลยทีนี้เอง
อืม
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องเนี่ย แล้วนั่นแหละมันจะไม่งุ่มง่าม
ครับ
มันจะเสมอกันเลย
อืม
โดยความไม่ยึดไม่ติดเสมอกันเลยในจังเสมอกันไปเลย โดยแล้วแล้วไปของมันอยู่เองแล้วเสมอกันไปเลย มันไปคาตัวตั้งกันทั้งนั้นแหละลูก
ครับ
พอไปคาตัวตั้งปั๊บมันก็เลย ลงหลักปักฐาน เลยช้าเลย แล้วไปไม่ทัน ไม่ทันอนิจจัง อนิจจังมาแล้วแล้วไปอยู่ทุกวิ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 นาทีเลยอ่ะเออมันแล้วไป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  อนิจจังทิ้งอนิจจังทิ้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 งทุกวินาทีเลยอ่ะผ่านทิ้งผ่านทิ้งผ่านทิ้ง อะไร มันคาตัวที่ไปหลงตั้งใส่กัน
ครับ
ไปหลงตั้งใส่กันไปหลงตั้งใส่จนจนกลายเป็นรากเหง้าแห่งอุปทาน <laughs> ยิ่ง
อ่า อุทานแน่นเลย
อืม มันก็เลยดูเหมือนก็ช้า
ครับ
<laughs> คลายช้ามาก
เมื่อไหร่จะหมดสักทีจะไปสักที
เออช้ามากเลย
ครับ
ดังนั้นก็สรุปสั้นๆน่ะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้ง ไม่ตั้งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องไม่ต้อง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่กระทั่งไม่เองไม่ไม่กระทั่งไม่เองไม่ไม่กระทั่งไม่เองนั่นแหละไม่ไม่เอาไม่ละ สั้นๆแต่ว่ามีผลมหาศาลในการตัดรอบวัฏฏะ แห่งมโนกรรมมโนวิบาก วัฏฏะแห่งมโนกรรมมโนวิบาก
อ๋อ
มันไปหลงอุปโลก ขึ้นมาแล้วก็ยึดอุปโลก
ครับ
ทำชนิดนั้นทำชนิดนี้ไปหลงอุปโลกขึ้นมาแล้วก็เอามายึด สิ่งที่มันไม่ยึดอยู่แล้วแม้แต่ธรรมมันก็ไม่ยึดกันในธรรมอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แม้แต่ธรรมมันก็มายึดกันในธรรมอยู่แล้วเงี้ย อนัตตาที่มันมายึดกันในอนัตตาอยู่แล้วนะทุกอย่างมันอนัตตาหมด และอนัตตามันก็มายึดกันในอนัตตาอยู่แล้วอ่ะ อย่างเงี้ยแต่มันดันไปหลงอุปโลกธรรมขึ้นมายึดธรรม อุปโลกธรรมขึ้นมาเอาธรรมมันก็เลยกลายเป็นกรรมซ้อนธรรม การกรรมซ้อนธรรมกรรมซ้อนศีล กรรมซ้อนวินัย หมดเลยนี่เองก็เจ๊งเลย นั้นคำว่างดคำว่าเว้นก็คือเว้นตัวหลงยึดติดตัวเดียวพอเลย
อืม
ศีลเนี่ย
ครับ ผิด
เว้นอุปทานตัวเดียวเจ็บจบเลย
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่างทุกข้อเลย แม้แต่สิ่งที่ไม่ได้บัญญัติก็หมด
ครับ
สิ่งที่บัญญัติก็หมดสิ่งที่ไม่ได้บัญญัติก็หมด นี่ถ้าอุปโลกบัญญัติขึ้นมาสักโหสักห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งนี่มึงตาย ไปหลง ไล่ยึดตายเลยมึง
ไม่หวัดไม่ไหวเลยก็
ข้อเดียวก็ยังไม่ได้เลย ข้อเดียวมึงก็ตามยึดจนนั่นแหละจนเครียดหมดแหละมึง
ครับ
แต่นั้นจะบอกให้เลยแม้แต่ข้อเดียวก็ยังไม่ใช่เลยนี่จะไปยึดน่ะ
อืม
แม้ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองเลยแม้ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย ไม่มันก็ทั้งไม่เองเลย นั่นแหละมันจะทั้งหมดเลย เว้นเว้นอุปทานอย่างเดียว ท่านี้มันก็ไม่ผิดละไม่ผิดต่อสัจธรรมแล้วไม่ผิดต่ออนิจจังแล้วอนิจจังมันอุปทานที่ไหนแล้ว
อืม
ภาวะเปลี่ยนทิ้งในภาวะเองภาวะก็ถ่ายเททิ้งในสภาวะเองอยู่ตลอดเวลา สภาวะก็แล้วแล้วไปในสภาวะเองอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วไปแล้วไป มันมีอุปทานที่ไหนแล้วสภาวะจิตสภาวะธรรม นอกจากเราซ้อนเข้าไปในจิตซ้อนเข้าไปในธรรม ไปตั้งซ้อนเข้าไปในจิตตั้งซ้อนเข้าไปในธรรม จิตเองมันก็ไม่อยู่กับเธอสภาวะจิตเองมันก็ไม่ได้เอาเธออยู่แล้วมันก็แล้วแล้วไปตามระบบของอนิจจังอยู่แล้ว แต่การที่เธอไปตั้งซ้อนมันนี่แหละเธอไม่ได้รู้ตัวแล้วว่าที่ตั้งซ้อนลงไปเนี่ยคือเป็นหลงยึดแล้ว
ครับ
หลงยึดแล้วกำลังอุปทานกำลังหลังอย่างลากลงลึกอยู่ลงสู่สิ่งนั้นแล้ว ไปตั้งซ้อนเข้าไปเนี่ย นั่นแหละอุปทานมันก็เริ่มอย่างลากลงลึกเข้าไปในสิ่งที่ตั้งเข้าไปนั่น ฉะนั้นก็ต้องฟังดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งฟังดีๆ แล้วเรียบร้อยเลย ยกเลิกเพิกถอนโคตรเหง้าแห่งอุปทาน ตั้งโคตร ธรรมที่มันแล้วแล้วไปในธรรมอยู่ตลอดเวลาแต่ดันไปหลงตั้งซ้อนธรรมเอาธรรมจนกลายเป็นเอาในธรรมขึ้นมา มันก็เป็นกรรมซ้อนธรรม นั่นแหละมันมันเพี้ยนตรงนี้แหละผิดเพี้ยนตรงนี้ แต่เอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา
ครับ
ประโยคนี้พูดบ่อยมาก
ฟังบ่อยก็กำลังก็ยัง หายมากครับคุณพ่อ
ถ้าวันใดวันหนึ่งได้มานั่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์สักทีหนึ่งนะ
ครับ
อยู่ใกล้สักทีหนึ่งก็ฟื้นฟูขึ้นทันที ประมาณนั้นเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งเนี่ยจะดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องไม่ต้อง นั่นแหละ มันก็จะแล้วแล้วไปของเขาเอง
ครับ
เอง ต้องต้องตัดรู้ว่าคือที่มันช้าแล้วไปช้าเพราะเราไปตั้งซ้อนนานเกินไป
ครับ
ตั้งซ้อนสรรพสิ่งตั้งซ้อนกายตั้งซ้อนจิตตั้งซ้อนดูตั้งซ้อนรู้ตั้งซ้อนเห็นนานเกินไป มันเลยรู้สึกมันก็มันแล้วแล้วไปช้า
จริงๆก็รู้ว่าหลวงพ่อมันเสียเวลา
เสียละ
แต่ว่าโอ้ทำไมมัน ไม่ไปสักที เสียเวลา
คือไม่ต้องปฏิเสธอะไรนะ
ครับ
ถ้าปฏิเสธมันจะทรมาน
มันมา
ใช่ คุณปฏิเสธสังสารวัฏในขณะที่คุณยังท่ามกลางสังสารวัฏอยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นความทรมานเพราะตัวปฏิเสธนั้น เราไม่อาจจะเลือกไง ว่าจะยอมรับหรือจะปฏิเสธคุณไม่ต้องไปเลือกอะไรทั้งเลยทั้งสองอย่างเนี่ย ยอมรับก็ไม่ต้องปฏิเสธก็ไม่ต้อง นั่นแหละคือไม่ต้องไม่ตั้ง
ครับ
แล้วการที่มันไหลตามไปบ้างครับหลวงพ่อ
นั่นเป็นเรื่องของวิบากก็มันก็สายลมเนี่ยทำไมลมพัดทำไมลมไม่พัด ก็ต้องถามว่าแล้วไปทำไมกับมันทำไม
<laughs>
มันอยู่ที่ไปหลงเอ๊ะกับมันไง ไปหลงเอ๊ะอะกับมันอะไรเงี้ย
ครับ
มันอนิจจังทิ้งอนิจจังอยู่ตลอดเวลาแต่นั้นการที่มันไหลไปไหลมามันไม่ได้ผิดนะอนิจจังมันก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับอยู่ตลอดเวลา เข้าใจไหมอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้ผิดนะ มันจะผิดเมื่อเราไปเอ๊ะมันนั่นแหละ ไปเอ๊ะมันน่ะไปยึกยักมันไปขัดแย้งมันมันผิดตรงนี้แหละ แต่นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งต้องไม่ต้องเนี่ยไม่เกี่ยวเลย มันจะคลายอุปทาน เกลียวแห่งอุปทาน ปมเงื่อนแห่งอุปทานนั่นแหละมันจะคลายออกเอง แล้วมันก็จะกลายเป็นเนื้อหาสัจธรรมดั้งเดิมแท้ที่ที่มันมันไม่อยู่แล้วอ่ะที่มันไม่อะไรกับอะไรอยู่แล้วไปเอง ธรรมที่ไม่ต้องทำ ธรรมที่ไม่ใช่อะไรในธรรม ธรรมที่ไม่ไม่มีความหมายด้วยความเป็นธรรม อะไรเลย ไม่มันไม่มันไม่เกี่ยวกับผู้ติดผู้หลุดเลย ใช้ได้ใช้ไม่ได้ไม่เกี่ยวเลย มันผิดตรงที่เราไปเอะอะกับมันนี่แหละไปเอะอะกับมันเนี่ย ไปเอะอะกับมัน ไปยึกยักกับมันไปลังเลมันไปสงสงสงสัยมันผิดตรงนี้แหละ มันนั่นแหละ แต่นั้นทำไมจึงให้ไหม้แล้วไหม้ไม่กระทั่งไหม้เองมันจะได้ล้างไอ้ตัวโคตรเหง้าของปุถุชนที่จะไปคอยปรุงคอยแต่งคอยแถมคอยต่อคอยเติมคอยลังเลคอยสงสัยคอยเอ๊ะคอยอะคอยวิพากษ์วิจารณ์คอยอย่างนั้นคอยอย่างนี้
ครับ
คอยจริงจังคอยจิ้งคอยจ้องคอยต้องคอยตั้งคอยจดจ่อเนี่ยคือมันนิสัยปุถุชนหมดเลย ชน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  เนี่ย มันจึงให้ไหม้ไงไหม้มันก็ทั้งไหม้เองมันก็ไม่ไปชนแล้ว มันไปไม่ไปเอ๊ะแล้วไม่ไปอะแล้วไหม้มันก็ทั้งไหม้เองก็เรียบร้อยแล้วไม่ไปลังเลแล้วไม่ไปสงสัยแล้ว ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองก็เรียบร้อยแล้วไม่ไปวิพากษ์แล้วไม่ไปวิจัยแล้วไม่ไปวิจารณ์แล้ว
ครับ
มันน่าตัดตัวปุถุชนหมดอ่ะ มันล้างโคตรปุถุชนหมด <coughs> แล้วก็ล้างตัวคอยละด้วย
ครับ
โคตรอริยะ
ตัวดีแล้วหลวงพ่อตัวไพละ
ตัวคอยละ มันจะล้างตัวคอยละไปด้วย ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองเนี่ยมันไม่ใช่ไปคอยละไม่ละอะไรเลยอืมมันล้างทั้งโคตรไปชนโคตรอริยะแหละ อืม จึงให้ไหม้ไง ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองกันเรื่อยๆแล้วมันจะไม่มีโมหะในการคอยติดหรือคอยหลุดไปเอง จะไม่มีโมหะในการคอยพ้นไม่พ้นไปเอง นะมันจะไม่มีโมหะในความรู้สึกว่ามันใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรไปเองมันจะไม่มี ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองไหม้มันก็ทั้งไหม้เอง <coughs> กันเรื่อยๆ <coughs> เท่านั้นแหละ มันก็ตัดรอบสังสารวัฏให้แล้วทั้งหมดเลย อริยะก็ยังเป็นรอบสังสารวัฏอยู่นะปุถุชนก็รอบสังสารวัฏเหมือนกันแต่มันสั้นยาวต่างกัน
อืม
แต่ก็เป็นสังสารวัฏอยู่
สังสารวัฏ
เออ นี่อะไรมันจะจบรอบสังสารวัฏให้เล่าก็ไม่ไง ไม่มันก็ทั้งไม่เองอ่ะไม่ต้องคอยติดไม่ต้องคอยหลุดไม่ต้องคอยละไม่ละ ไม่ต้องคอยปล่อยไม่ปล่อยไม่ต้องคอยวางไม่วาง ไม่ต้องไปคอยตั้งคอยไม่ตั้งอะไร ก็ไม่ไง ไม่มันก็ทั้งไม่เองนี่ อย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้เลย เนี่ยสั้นหมดสั้นไงลูก สั้นดีเนาะยังไม่ใช่นะสั้นดีอ่ะอันนี้สั้นไม่เหลือสั้นสั้นหมดสั้นเอง ไม่ไม่กระทั่งไม่เองนี่เราว่าไม่ไม่เอาไม่เองอืม เนี่ย นี่ก็นุสติเรื่อยๆ เรียกว่านุสติแห่งการตัด
ครับ
นุสติแห่งการยุตินุสติแห่งการจบ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมานุสติอะไรนุสติอย่างที่คิดกันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้นุสติแห่งการยุติเลยนุสติแห่งการจบเลย คือมันจบตัวนุสติเองด้วยไง ระลึกล้างระลึกเองไปด้วย ประโยคเหล่านี้ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ไม่แม้กระทั่งไหม้เองมันก็ ไหม้ที่ล้างกันนี่ไหม้เองอยู่แล้ว
ถึงแม้บางทีมันจะฝืดบ้างเบรกบ้างก็ อย่าไปไม่เป็นไร
ก็ ไม่ต้องไปแอะซ้อนเข้าไป
ครับครับ
ถ้าไปแอะซ้อนเข้าไปก็ฝืนซ้อนฝืนหนักนี่
ครับฝืนครับ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ตั้งสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับติดและหลุด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับใช้ได้ใช้ไม่ได้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทำใจหรือไม่ทำใจ เป็นประมาณนั้น จากนั้นในไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเนี่ยให้มันสนิทใจไว้ดีๆ
ครับ
ให้มันโหขึ้นใจแล้วมันจะยิ่งกว่าใจมันจะยิ่งกว่าใจมันจะยิ่งกว่าจิตกับใจทุกเยอะทุกมีทุกประเภทเลย
ครับ
เนี่ยให้มันเต็มที่เรื่อยๆแล้วมันจะยิ่งกว่าจิตยิ่งกว่าใจทุกลักษณะไปเลย ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเนี่ยเรียกมันเป็นทั้งหมดของการ ตัดใจ มันไม่ใช่แค่นั้นนะ
ครับ
มันตัดกันในตัดเอง จบตัวเจริญจบตัวหลงเจริญจบตัวหลงปฏิบัติ สรุปที่ล้างสรุปเองนุสติที่ล้างกันในนุสติเอง อยู่ท่ามกลางวิบาก เราปฏิเสธวิบาก แต่ก็อยู่ท่ามกลางวิบากอย่างเงี้ยมันตัวปฏิเสธเนี่ยมันเป็นความโง่ชนิดหนึ่ง
แย้งกัน
เหมือนกับเหมือนกับปฏิเสธในสิ่งที่ที่มันมีอยู่อย่างเงี้ยขณะที่อยู่ท่ามกลางมันอย่างเงี้ยแล้วก็หนีไม่ได้ด้วย แต่ก็ยังไปปฏิเสธมันเป็นความโง่ชนิดหนึ่ง เพราะคุณยิ่งปฏิเสธก็ยิ่งทุกข์ไง จากนั้นต้องไหม้อย่างเดียวอ่ะเออ ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองอ่ะเรียบร้อยเลย มันจะตัดวงจรแห่งการหลงปฏิเสธหรือหลงยอมรับการหลงยอมรับหรือการหลงปฏิเสธนั่นน่ะมันเป็นวัฏฏะอยู่เป็นสังสารวัฏอยู่เนี่ยวนเวียน มันจะตัดวงจรตัวนี้ให้ มันจะไม่ใช่ทั้งการปฏิเสธหรือการยอมรับแต่ประการใด ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองนี่เรียบร้อยแล้ว คัดเอาแล้ว <laughs> สมุทัยกี่สาย กี่สาขาสมุทัยกี่แขนงที่มันซอยไปเป็นสมุทัยทั้งหมดน่ะเรียบร้อยเลยพรึบเดียว คัดเอาเลย ที่มันไม่จบตามมันไม่หลุดพ้นตามก็ตรงที่มันเอามายึดนี่แหละ ไปเผลอมายึดทางในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นเอามายึดขนาดธรรมเองมันก็ยังไม่ยึดกันในธรรมเองเลยอ่ะเออไปหลงเอาธรรมมายึดแล้วไปยึดธรรม ไม่อยากจะบอกว่าโง่มันน่าจะยิ่งกว่าโง่นะ โง่นี่มันยังน้อยไป มันน่าจะยิ่งกว่าโง่
นี่ก็โง่ ให้คำนี้
ไม่อยากจะบอกว่าโง่หรอก แหมมันน่าจะยิ่งกว่าโง่นะเออเพราะโง่นี่ยังน้อยไป เหมือนกับเราเอาสิ่งที่มันไม่ยึดมายึดอย่างเงี้ยไปยึดในสิ่งที่มันไม่ยึดอย่างเงี้ย มันก็เลยบอบช้ำไปเองข้างเดียวทรมานไปเองข้างเดียว ทรมานไปเองฝ่ายเดียวอย่างนี้
บอบช้ำนะพ่อ
บอบช้ำ
คำนี้มัน
ดีๆสั้นหมดสั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง ไม่แม้กระทั่งไม่เอง